โอ๊ยโอ้โอ๊ยปวดเอวจังเลยอ่ะยกไหวไหมเนี่ย เอ้ย โห ตายตายตาย
คุณแม่
เอ้า
เป็นอะไรเนี่ยคะโอ๊ยโอดโอยอยู่นั่นแหละ
น้องปาล์ม แม่ปวดเอวโอ้โอ้โอ้เอวลั่นปัดลั่นปัด
นี่แหละคนมีอายุแล้วเอาคุณแม่เอาไปใช้นะคะ
อะไรกันลูก
วชิดาน้ำมันงาดำสกัดเย็นค่ะ
วชิดา
ใช่ค่ะ
น้ำมันงาดำสกัดเย็น
ใช่ค่ะ
ช่วยอะไรอะคะลูก
ช่วยในเรื่องปวดแข้งปวดขาปวดเอวปวดข้อปวดอะไรของคุณแม่นี่มันช่วยได้หมดเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ แสดงว่าเอวลั่นปัดคุณแม่ก็หายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหายเป็นปลิดทิ้งคุณแม่จะไปเต้นหมอลำบลูได้หมดเลยค่ะ
เอวลั่นปัดลั่นปัดได้ไหมคะลูก
ได้ค่ะหนูไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เฮ้ยใจจ้าจ้าลูกวชิดาน้ำมันงาดำสกัดเย็นช่วยเรื่องปวดเข่าปวดข้อรับรองนะคะถ้าได้ทานแล้วจะหมดปัญหาเหล่านี้สนใจติดต่อตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศได้แล้วนะคะ